เทคนิคที่หนึ่งก็คือ บุกเหมือนทหารที่ บุกข้าศึก คือบุกเข้าไปประชิดตัวเลย นะ ถ้ายิงปืนก็ยิงปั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 งประชิดตัวเข้าไป ไม่ให้ข้าศึกนั้นหลบได้ก็คือ จี้เข้าไป ไปประกบเลยอาการปวดอยู่ที่ไหนเราก็ไป ตามดูดูไป ตามดูดูไป ให้รู้ไหมให้ถ้าเป็นอาหารก็ให้รู้ชาวบ้างว่าใครเป็นใคร เราก็เหมือนกัน ให้รู้ชาวบ้าง ว่าเราสามารถพิชิตความปวดได้แนบเข้าไปดูเข้าไปนี่คือการบุก การบุกการโจมตี แบบประชิดตัว แบบประชิดเวทนา อันนี้คือ ขั้นตอนที่หนึ่งเป็นเทคนิคที่หนึ่ง เทคนิคที่สอง คือการตั้งรับ ทหาร มีการตั้งรับอยู่ รอ ข้าศึกเข้ามา เราก็อยู่ฐานของเราฐานก็คืออะไรอยู่ที่ลมหายใจอยู่ที่อาการพองอาการยุบ อยู่ที่สัมมาอรหัง ก็แล้วแต่ ว่าเราจะเอาฐานไหน เราอยู่ที่ฐาน ไม่ต้องออกไปประชิดตัวกับเวทนา เวทนาเข้ามาหาเรา ให้เวทนาเข้ามาหาเราเราค่อยไป รู้ เวทนา ที่เข้ามาหาเรา ไม่ต้องไปตาม ตามรู้ แบบประชิดตัว รู้อยู่ที่ฐานของเรานี่แหละ นะ วิฐานของเราทรง จิตไปรู้สติเข้าไปคอยดูแล อีกที นะ ไปดูแลอีกที อยู่ที่ฐานของเรา อาการพองอายุพองหนอยุบหนอรู้หนอ ปวดหนอปวด ปวดก็ส่งส่งจิตไปไม่เอ่อส่งจิตไป ไปดูไม่ต้องไปประชิดนะแค่รู้ว่าปวด อ่าปวด ส่งจิตเข้าไปเบาๆปวดหนอปวดหนอปวดหนอ สติรู้ว่าอาการปวดเป็นยังไงเคลื่อนที่ไหมนี่คือแบบ แบบอยู่ในฐาน แบบอยู่ฐาน จะปวดแค่ไหนเราก็อยู่ในฐานของเรา อยู่ในฐานของเราไม่ต้องออกไปไม่ต้องเข้าไปประชิด ก็ได้ อย่างนี้เป็นต้น นี่คือเทคนิคที่สองเทคนิคต่อไปเทคนิคที่สาม คือการล่นถอย ของทหาร นะเขาล่นถอยออกมาไม่ใช่หนีไม่ใช่หนีนะ แต่เป็นการสังเกตการ ในสนามรบว่าเป็นยังไง เป็นการใช้ปัญญาไตร่ตรองออกมาจากกำบัง ออกมาจากการ ลุกออกมาจากการตั้งรับล่นถอยออกมาอยู่ที่ ไกลๆนะออกมาอยู่ที่ไกลๆนะ ให้มาสังเกตการ ถ้าเป็นการผู้ปฏิบัติก็คืออาการปวดเกิดขึ้นทุกขเวทนาเกิดขึ้น ให้เรามาดู สังเกตการว่าอาการปวดนั้นเป็นยังไง เห็นไตรลักษณ์ ทุกระบบ นะไม่ว่าจะเป็นทุกขเวทนา ที่เกิดขึ้นตรงไหนเราก็เห็น ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นะเห็นเป็นแบบ รวมๆเป็นแบบรวมๆมาสังเกตการ มาสังเกตการ ดูความเปลี่ยนแปลงของ เวทนาดูความเปลี่ยนแปลงของทุกขเวทนา ให้มาอยู่ที่ ไกลๆไม่ต้องเข้าไปใกล้ไม่ต้องเข้าไปประชิด อยู่ที่ไกลๆปวด รู้ว่าปวด ดูจิตที่รู้ว่าปวด ไม่ต้องเข้าไปเจาะจงว่าปวดที่ขาไม่ต้องไปเอาความรู้สึกว่ารู้สึกว่าปวดก็รู้ว่าปวดสังเกตการดูการเปลี่ยนแปลงเขาจะเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงถ้าเราไม่ได้จี้เข้าไปประชิด ถ้าเราไม่ได้ไป ตั้งรับอยู่ที่ฐานแต่เราถอยออกมา สังเกตการว่ามันเป็นยังไง ตามระดับนี้สามารถใช้ร่วมกันได้สลับกันไปมาได้ สำหรับผู้ปฏิบัติเบื้องต้น